สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสินค้าใหม่จาก Cervelo
Áspero 5 ครับ
It's fast, it's free, it's flat out.
สวัสดีครับผมยอดและ
หมูจาก BikeZone ครับ
นะครับวันนี้เราก็มาแนะนำตัวสินค้าใหม่จากทาง Cervelo นะครับตัว Áspero 5 นะครับซึ่งเป็นรถ Gravel Bike นะครับทีนี้ Gravel Bike เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากขึ้นในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้นะครับซึ่งโอเคเราก็ไม่อยากให้มันเกิดในช่วงสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยพอเกิดการโควิดเกิดขึ้นเนี่ยจักรยานนะครับคนที่ต้องการรักสุขภาพก็ออกมาปั่นมากขึ้นและ gravel bike เองเนี่ยก็เป็นรถที่เราไปปั่นกันกลุ่มเล็กๆหรือไปปั่นคนเดียวในเส้นทางที่ไม่ได้มีคนพลุกพล่านเช่นในตามต่างจังหวัดเส้นทางทุรกันดารอะไรพวกนี้นะครับทำให้ตลาดเนี่ยเติบโตค่อนข้างเยอะนะครับในต่างประเทศซึ่งตอนนี้เนี่ย เรียกว่ายอดจำหน่ายไม่พอเลยในบ้านเราเองก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มเล็กๆมากขึ้นเนี่ยที่มาสนใจใน gravel มากขึ้นนะครับ
Cervelo Áspero 5 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดินสายภายในเต็มระบบนะครับ เมื่อใช้กับชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับ และตัวเฟรมเนี่ยก็มาตามสไตล์ของ Cervelo นะครับ ก็คือจะมาในลักษณะของ Aerodynamic นะครับ และตัวล้อเนี่ยก็คือจะติดรถมาด้วยล้อคาร์บอนนะครับ เป็นยี่ห้อ Reserve นะครับ ขนาด 32 มิลนะครับ ติดด้วยยางมาที่ขนาด 700 คูณ 38 C นะครับ และที่ดีไปกว่านั้นคือตัวเฟรมเนี่ยยังรองรับขนาด 700 คูณ 40 C ด้วยนะครับ
ส่วนตัวเฟรมเพิ่มเติมนะครับอย่างตัว ใบจานหน้าเองเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ one by หรือว่า two by ก็ได้นะครับตัวแฮนด์เองก็จะมาในลักษณะของแฮนด์ที่ drop ล่างกว้างออกนะครับเพื่อให้ขี่ control อะไรง่ายขึ้นตัวหลักอานนะครับเป็นหลักอานกลม 27.2 นะครับก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตัว Áspero นะครับก็มาพร้อมกับยาง 38C ซึ่งสามารถใส่ยางให้เล็กลงได้นะครับในกรณีที่เราอยากจะขี่ทางเรียบมากขึ้นเช่นใส่ยางประมาณ 25 หรือ 28 ตัวรถเองเนี่ยก็จะค่อนข้างพิเศษคือสามารถปรับระยะของฐานล้อให้หดสั้นเข้ามาได้นะครับโดยการกลับ dropout ด้านหน้านะครับเพื่อรองรับยางที่เล็กลงทำให้การ handling เนี่ย ไม่ต่างจากเดิมนะครับค่อนข้าง feeling เดียวกันนะครับ option อื่นๆอย่างตัวนี้ก็จะมีพอมาพร้อมกับเบโตะด้านหน้าซึ่งสามารถกันน้ำได้แล้วก็มีซิปรูดชัดเจนนะครับเพราะว่าอย่างเราใส่ของเข้าไปเวลากระแทกกระแทกก็ของไม่หลุดออกมานะครับเจอน้ำลุยฝนลุยโคลนก็ไม่มีการเสียหายข้างในนะครับ
Cervelo Áspero 5 นะครับของเรามีทั้งหมดด้วยกัน 3 สีนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าสี Lime Shimmer นะครับที่เป็นสีทองเหลือบสีเขียวนะครับ ส่วนอีก 2 สีที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสี Purple Sunset นะครับ Purple Sunset เนี่ยจะเป็นสีม่วงเหลือบสีทองนะครับ สีสุดท้ายของเราจะเป็นสี Five Black นะครับเป็นสีดำลายสีเงินนะครับผม
สำหรับราคานะผม Áspero 5 นะครับก็จะมี Complete Bike ทั้งหมดเนี่ย3รุ่นด้วยกัน อย่างคันนี้เองก็คือจะมาพร้อมกับอะไหล่ Groupset Red E-Tap ก็ราคาตั้งทั้งคันอยู่ที่ 310,000 บาท กับอีกตัวหนึ่งก็มาเป็นอะไหล่ Force E-Tap ก็ราคาตั้งอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับแล้วก็จะมี Shimano GRX Di2 ราคาตั้งอยู่ที่ 250,000 บาท แล้วก็จะมีตัวเฟรมนะครับอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับก็สามารถสอบถามนะครับตามร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับการแนะนำสินค้าใหม่จากทาง BikeZone นะครับก็คอยพบกับเราได้อีกในผลิตภัณฑ์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมยอด
ผมหมูครับ
ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ